สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพรสวีเดนพาเลาะอีกแล้วจ้ามื้อนี้เข้ามาในเมืองค่ะ เอารถมาเปลี่ยนยาง แล้วก็เลยขึ้นมาเบิ่งอันเทิงออฟฟิศมานั่งรอเบิ่งแหน่ต้นไม้เขาเจ้างามๆคือลิ้นมังกรนี่ต้นนี่ อืมเหมือนลิ้นมังกรอีกพันธุ์หนึ่งอะเนาะอีกแบบว่าอีกอัน เขาเอิ้นจั่งใดก่อ <laughs> แล้วก็ต้นวาสนา <laughs> อีกสายพันธุ์หนึ่งใช่ไหมเนี่ยต้นวาสนางามๆพี่น้อง อันคือต้นวาสนาแต่ใบมันน้อยแหมจักมันชื่อหยังมันเป็นต้นไม้อันนั้นล่ะปรับอากาศเขาเอิ้นต้นไม้ที่แบบว่าอัน ปลูกในอาคารน่ะเนาะกรองอากาศบ่แม่นปรับอากาศเว้าผิดโอ้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศให้นั่งลูกค้านั่งรอดื่มกาแฟหยังรอซ่อมรถจั่งซี้เนาะพี่น้อง ข้างนอกเบิ่งแหน่ยังขาวๆอยู่เดะยังละลายบ่เบิดอยู่ คันทางเหนือสวีเดนมันก็ยังเล่นสกีกันได้อยู่เดะพี่น้อง ตอนนี้อั่นแถวนี้มันก็เริ่มละลายแล้วอีกหน่อยมื้ออื่นมื้อฮื้อฝนตกนี่ก็ละลายหมดแล้วจ้ะ นี่ก็สิมีกาแฟฟรีพี่น้อง ชากาแฟฟรีแต่เราก็เฮ็ดเอาเองเลยจ้ะ มีลูกค้าบ่หลายมื้อนี้เห็นลูกค้าสองคนเนี่ยนั่งอยู่มุมพู้น เนี่ยเราสามารถอยากกินกาแฟเราก็ไปกดเอาเองเลยค่ะ มีฮอดอันขนมปังพู้นเดะพี่น้อง โอ้ คุกกี้ เออ เนี่ยข้างล่างเขาเจ้าก็กำลังเปลี่ยนยางให้นี่รถ รถพวกยายพรเนี่ย อ่าช่างเพิ่นกำลังเปลี่ยนยางให้ พอดียางมันซึมพี่น้องเอ้ย เส้นละสองพันกว่าพู้นเดะ สองพัน ก็ตกประมาณเจ็ดพันกว่าบาทบ้านเราอะแหมสองพันกว่า อืมแพงเนาะ แพงแพงล่ะ แพงก็ต้องเปลี่ยนคือว่าล่ะเนาะ ออฟฟิศเขาเจ้าก็กว้างกว้างมีห้องน้ำมีลิฟต์ลงไปพร้อมเดะสำหรับคนที่มารถเข็นจั่งซี้นะ เบิ่งแหน่ต้นไม้ตาสะออนใบเหลี่ยมแหมพี่น้องใบเหลี่ยมเหลี่ยมแหม เบิ่ง รถลูกค้ารอคิว อืมขาวๆอยู่แต่ก็บ่หนาพี่น้องหิมะก็เลยโซนนี้สิเป็นเป็นบริษัทรถพี่น้องบริษัทซ่อมรถบริษัทขายรถอิหยังแหมแถวนี้เป็นออฟฟิศเป็นที่ทำงานทั้งนั้นเลยโซนนี้อยู่ในเมืองอุปซาลาแต่ว่าอยู่โซน ที่บริษัท รถส่วนมากสิเป็นบริษัทรถล่ะทางนี้ขายรถบ้านขายอิหยังซี้แหมพี่น้อง เกี่ยวกับออฟฟิศทั้งนั้นเลยโซนนี้คันในเมืองก็สิไปอีกโซนหนึ่งช้อปปิ้งก็สิอีกโซนหนึ่งอะแหมพี่น้องเขาเจ้าสิรวมไว้หม้องเดียวกันนะนะบ้านเขาเจ้า จ้ะรถเราก็สิแล้วล่ะพี่น้องไป เนี่ยเห็นบ่ เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่ล้อหน้าพี่น้อง เรียบร้อยนะคะสองพันเจ็ดค่ะ ไปเลยเด้อค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะคลิปสั้นๆพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า